นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิมาอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อทอดจิหล่อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาทอดจิหล่อแซ่บ ใส่ตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทอดแมงจีโป่มเลยพี่น้อง นี่เครื่องเทศมาปะ ใส่น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ทอดใส่น้ำมันเนาะ นี่ เด้อใส่เด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเทศลงเลย ใส่รสดีเด้อพี่น้องเด้อ รสดี ลงไปเลย อืม อืมใส่อีก ความแซ่บ เติมน้ำมันอีกแล้ว น้ำมันน้อยก็ ไฟอ่อนๆเลยพี่น้องเด้อ อืมควันเข้าตาพี่น้องเลย อืม อืมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ติดมานำตัวหนึ่งเด้อพี่น้องตะขาบเด้อ อืมตะขาบ ตำเลยต่อเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมกับ พริกหาวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อตำหมักแตงเด้อ ผงนัว เม็ดน้อยวะ น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ โขกๆเลยบัดนี้ ใส่มะเขือเทศจ้า จ้าเด้อบัดนี้ จ้าตุ๊ดเด้อนะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พอละ มะนาวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะนาว อืมกระป๋องเนาะ สมๆหวานๆหนึ่งก็น่ามา สปอตำ ต้องสมๆหวานๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลา นี่น้ำปลาลงไป แถม ปลาแดกมันต้องไปซื้อเอาอยู่ห้านเขาเด้อพี่น้องเด้อห้านตำเพอปลาแดกมันในเฮือนบ่แซ่บรสชาติมันจะแบบใดซื้อในห้านตำแล้วมันแซ่บพี่น้องพวกปลาแดกพวกเซียนตำเก่งๆเขาสิปรุงมาโดยเฉพาะเนาะนี่ลงไปเลยบวกหนึ่งเลยทีนี้ก็คนเล่คนเล่ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออืมหอมกำลังดีพี่น้องเอ้ยหอมกำลังดีนี่ซับใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อแตงจ้าอืมซิมมาอืมสุดยอดพี่น้องอืมนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมอืมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อกินกับพ่อสองคนเด้อพี่น้องเด้อมามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง <laughs> พ่อก็ซิมึงรสชาติเด้อพี่น้องเด้อเป็นไงพ่อ
เรื่องก็ตำแตง
ตักอยู่บ่อือหือนี่พี่น้องของของแซ่บของแซ่บเลยเอาลืมไปเนาะสบายดีพี่น้องเข้มบ่บ่บ่ได้
เอาติดประกาศกายมันมันยังซื้อแมงเงากับแมงงอดเนี่ยตลาด
แม่นบ่เห็นเขากินเนี่ยนะคือว่า
แมงงอดเขาหาหนึ่ง
มีเค็ดก็มีบ่
บ่แมงเงาเขาซื้อราคาสูงเขาว่ากลางโอ้คือเราเป็นโลเนาะแมงงอดโอ้หายใจ
ได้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 เดี๋ยวนะ
มาเด้อมาเด้อกล้วยเด้อเจ้เอ้ยกินกล้วยซอยบ่ได้เนาะ
ไม่หอดไม่เงา
กล้วยเด้อกินกล้วยบ่บ่ชงแล้วเนาะ
มียังกินแล้ว
ยังไม่อยู่โอ้ย
อืม น้ำมันยังเขากันติด
อยู่ที่กระเพาะ
อืม ที่รอแม่ไข่นะยันป่ะ เลือกเอาตัวแม่ไข่ ก็ต้องปล่อยให้ขีมันออกไว้ก่อนเลย ทอดทอดกินนะพี่น้อง
อืม
ตะขาบ อ่านเสียงเขา แม่มันแบ่งกินแล้วจีหลอน มันบอกบ่ทอดใส่น้ำมันบ่มักนะ
อืม
มันทอดกินธรรมชาติแต่ก็น่าทอดใส่น้ำมัน
กินได้หรอกมัน
นี่แม่ไข่ ยังบุบบอกไม่ไข่ อืมจับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย